สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่31มกราคมปี2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือการอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับหรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือนะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาโชคชะตาสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามามีพลังงานคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นไพ่ของคนที่มีความที่เป็นตัวของคุณเองหรือการเวลาเนี่ยกับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวคุณเองมีพลังงานไพ่ชาวการลัคนาการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการกลับมามีสติในตัวของเราเองนะเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขาเป็นฝ่ายเราที่ดูแลเขาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยมากกว่าที่เขาห่วงใยเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษในตอนนี้คุณอาจจะเป็นการที่คุณรู้ทุกเรื่องราวของคนในความรักในความสัมพันธ์ของคุณคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกลึกๆของเขาได้นะมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งความอดทนนะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อดทนมามากพอแล้วก็ได้หรือการที่มีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสการคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ The World นะการเรียนรู้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเองนะในตอนนี้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมีพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยก็ได้นะครับเหมือนมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นการเรียนรู้หรือการที่เราเดินทางในช่วงนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานคนที่ มีความรู้ความสามารถหรือการริเริ่มคุณเป็นคนที่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาของคุณคุณเป็นคนที่เรียนรู้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจานะครับมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งการนิ่งความเงียบในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราโฟกัสถึงเรื่องตัวของเราเองมากกว่าหรือการที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายามความเด็ดเดี่ยวของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับมีพลังงานไพ่ในใต้สำรับเป็น1เหรียญนะเป็นโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโชคดีสิ่งดีๆโชคแบบฟุกๆที่เข้ามาให้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ คุณเป็นใครในโลกนี้นะการทำความรู้จักกับคุณ ในคนใหม่ที่เปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองการกลับมาเหมือนคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาการก้าวไปข้างหน้าในวันที่เราก้าวไปข้างหน้ามันจะมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความคิดที่อยู่ในความรู้สึกของคุณทำไมยังถึงยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกเพราะคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเขาคุณเป็นคนที่ห่วงใยเขาคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาในทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในพลังงานไพ่ในนอร์ดิสการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองนะความมุ่งมั่นความอดทนความตั้งใจเอาชัยชนะในตัวของคุณเองนะอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีพลังงานไพ่นอร์ดิสเนี่ยปัญหาและการคลี่คลายปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองนะปัญหากำลังที่จะผ่านพ้นไปนะครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะมันเหมือนกับการที่วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานมีคนที่กลับมาคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับเขามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ทำทุกๆอย่างให้กับเขาในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้ากลับมาทักทายในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ใน6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกันการที่เราเป็นฝ่ายที่ให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือการที่เราดูแลในเรื่องการเงิน support ในเรื่องการเงินกับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน The Moon ความคิดถึงความโหยหานะมีเส้นทางให้เลือก2เส้นทางในความรู้สึกในตอนเนี้ยอาจจะเป็นการที่เรายังลืมอดีตที่ผ่านมาของเราไม่ได้ในเส้นทางเดินที่เราก้าวไปในตามลำพังของเรา มันมีเรื่องราวต่างๆให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายในชีวิตของเรานะมีพลังงานไพ่ใน Page of Page ครับ คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมีไพ่ของ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายคุณที่ยอมแล้วเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยห่างจากเขามาก็ได้นะมีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาจัตติกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะมีพลังงานไพ่จัตติเนี่ยคือพลังงานคนที่ เคยให้คำมั่นคำสัญญากับคุณมีคนที่ผิดคำมั่นคำสัญญาแต่คำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นในวันที่เขาเคยสัญญากับคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ผิดสัญญาหรือการที่เขาคิดจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเองกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ The Lover นะชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือมีพลังงานไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของ6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าที่คุณกับเขาเคยดูแลเคยห่วงใยเคยมองตาและรู้ใจมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่อยากหวนกลับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้มีคนที่อยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันอยากพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาแห่งความสำเร็จด้วยกันก็ได้นะการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไป10ดาบเป็นไพ่ของความทุกข์ความทนทรมานใจในตอนนี้มีเป็นพลังงานของไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำไว้ก็ได้นะมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่เป็นความรู้สึกที่เจ็บนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาได้รับบทเรียนหรือการกระทำที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขาใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาเหมือนกับการที่เขาทำไว้กับแบบที่ทำไว้กับคุณก็ได้นะในตอนนี้มีความคิดถึงมีความโหยหาเขาคิดถึงคุณมากนะเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณเขาอยากกลับมาพูดถึงเรื่องความหวังเขาอยากกลับมาพูดถึงเรื่องอนาคต การลงหลักปักฐานกันอีกครั้งหนึ่ง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณเป็นคนที่นิ่ง คุณเป็นคนที่อยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า ในการที่มีคนที่เข้ามาเนี่ยคุณเป็นคนที่คอยสนับสนุน คอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนแก่คนที่คุณรัก King of Pentacles The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคนที่ยังตัดกันไม่ขาด ในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา มีคนที่กำลังแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาทำไว้ก็ได้นะ หรือในตอนนี้เขากับเผชิญกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อไว้อยู่ก็ได้นะ ความร้อนรนความร้อนใจ ในตอนนี้มันเหมือนไฟที่แผดเผาในความรู้สึกของเขาในภายนอกเขาอาจจะดูสดใส ในภายในเขามีความว้าวุ่น ความกังวลใจ ในตัวเขาเองเสียใจกับสิ่งที่ทำไป หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ มือที่3 The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง เขาอยากกลับมามีความสำเร็จ เขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณในวันที่คุณยิ้มให้กับเขา ในวันที่เราอบอุ่นด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะ ความมั่นใจ ความมั่นคงในตัวของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่าง ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของคุณนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับอดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณ เขาคิดอะไรอยู่ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะครับ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะขอดูพลังงานในตัวตนนะครับ มีพลังงานไพ่ใน8ไม้เท้าเป็นพลังงานการติดต่อการพูดการคุย มีคนที่อยากทักทาย มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากพูดคุยกับคุณนะ มันเหมือนกับการที่เขาอยากทักทายหรือการติดต่อมาในตอนนี้ก็ได้นะ ความเจ็บปวดหรือการที่ในวันที่คุณหันหลังให้กับเขา ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ความทรมานใจ เป็นเช่นไร Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ หรือการที่มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจ มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่เขาไม่เคยเห็นค่า ในวันนั้นมีคนที่เห็นค่าในวันนี้นะ มีคนที่แอบมองคุณอยู่ มีคนที่แอบสืบแอบส่อง แอบมองคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ใน6ถ้วยนะครับ คิดถึงอดีตที่วันวานที่หวนกลับคืนไปไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ Judgment ไพ่ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะหรือการตื่นรู้หรือการหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณหรือการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังไม่หมดผลการกระทำร่วมกันมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำเดินหน้ากลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากมีความสำเร็จกับคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากร่วมใช้ชีวิตเขาอยากร่วมใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Emperor นะมีพลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายหรือเป็นฝ่ายเขาที่วางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักของคุณด้วยก็ได้นะคนที่เป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะองค์กรต่างประเทศคนที่เป็นดาวมหาลัยดาวเด่นก็ได้นะครับหรือการที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีคนที่รอคอยสิ่งที่บ่มเพาะสิ่งที่ในความรู้สึกในสิ่งที่คุณเคยห่วงใยในสิ่งที่คุณเคยดูแลเป็นฝ่ายเขาที่รอคุณให้โอกาสหรือการปลดบล็อกหรือการเปิดบล็อกให้กับเขาก็ได้นะ The Fool ในวันนี้มีคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือการที่ในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนแบบแผนในชีวิตของเขา ขาดหายไปก็ได้นะ The Chariot นะครับมีพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณค่ากับความรู้สึกในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานของไพ่คนที่มีความเข้มแข็งในความรู้สึกของเขาในภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนที่เข้มแข็งชัดเจนกับตัวของเขาเองแต่ภายในของเขาเป็นพลังงานไพ่ความเสียใจความเศร้าที่ผลแห่งการกระทำที่ในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่เคยร่วมฝ่าฟันคนที่เคยปกป้องคนที่พร้อมที่จะดูแลคนที่พร้อมที่จะห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะขอดูพลังงานไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะเป็นไพ่ของการยอมจำนนในความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าใจตัวของเขาเองว่าขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากทำเพื่อคุณความเสมอต้นความเสมอปลาย เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือ The Empress คุณคือเทพธิดาคุณคือดาวศุกร์คุณคือความอบอุ่นคุณคือความเอาใจใส่คุณคือการดูแลน่ามีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่า มีคนที่เหมือนอยากกลับมา take care คอยดูแลคอยห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แคร์กับความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในวันที่คุณหันหลังหรือในวันที่เราห่างกันไกลกันมีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหาคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่7เหรียญนะครับ The Tower คนที่เกิดวันอังคาร การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงกลับคืนมาไม่ได้การที่ยังมีความหวาดระแวงความกลัวกับการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่นะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords แต่คุณอยากได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งก็ได้นะโอกาสที่คุณจะมอบให้ใครอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยโอกาสต้องมอบไว้ให้กับคนที่ จริงใจให้กับคนที่เข้าใจให้กับคนที่พยายามนะมีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะความ การเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะในตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่มองอนาคตข้างหน้าของคุณนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่7ถ้วยความฝันความหวังมีคนที่อยากกลับเข้ามาร่วมความฝันและมีความหวังร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากกลับมามีเป้าหมาย Queen of Swords ราชินีแห่งไฟนะด้วยเซนส์ของคุณคุณอาจจะเคยเรียนรู้สิ่งต่างๆกับเขามาแล้วก็ได้นะในตอนนี้คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งได้นะคุณรู้ถึงคำพูดคุณรู้ถึงจิตใจของเขา3ดาบมีคนที่อยากพูดคำว่าเสียใจมีคนที่อยากพูดคำว่าขอโทษขอโอกาสให้กับเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากที่จะทำในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ใน5เหรียญเดวิลความพันธนาการความ เป็นไพ่กิเลสเป็นพลังงานไพ่ความพัฒนาการความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์หวงแหนหรือการกลับเข้ามาคราวเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะมีไพ่ของความคิดถึงมีพลังงานไพ่ The Lover การเริ่มต้นที่ดีคนที่เคยทำให้คุณเสียใจตอนนี้กำลังที่เสียดายและเสียใจหนักมากในตอนนี้ก็ได้ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลา7ดาบมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมมีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่ <coughs> ยังเอาคุณออกจากความคิด ที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ก็ได้นะกับสิ่งที่เขาทำไว้เขาอาจจะเป็นคนที่ได้รับบทเรียนที่ทำไว้แล้วก็ได้ในวันนี้มีคนที่ move on ไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ความเสียใจความเสียใจได้นะครับหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาเป็นความอบอุ่น เป็นความสดใสมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะคุณกับเขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรร่วมกันไว้ด้วยก็ได้นะในตอนนี้คนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลคนที่ คนที่เคยทำผิดพลาดไปอยากกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่ ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Victory นะเป็นไพ่ของเส้นทางเดินทุกเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคและขวากหนามแต่คุณนะจะเป็นการที่เราผ่านเรื่องราวร้ายๆเราผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้วในตอนเนี้ยเรากลับมาเห็นคุณค่าเรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงในวันนั้นคนที่ไม่เคยแคร์ไม่เคยเห็นคุณค่าแต่ในตอนเนี้ยมีคนที่กลับมารู้ค่าในวันเวลาที่สายไปเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการมีพลังงานไพ่ The World นะครับการเรียนรู้หรือมีคนที่เคยจบไปอยากกลับมาหวนคืนกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่ายเขาที่อธิษฐานเป็นพลังงานไพ่สายใหญ่ที่ยังผูกพันกันอยู่นะมันเหมือนกับการที่ยังมีความรู้สึกดีๆการดูแลความห่วงใยการเริ่มต้นมีคนที่ยังติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆหรือเขายังเอาคุณออกจากความคิดหรือเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะในตอนนี้มีคนที่รอการแก้ไขแห่งปมและปัญหามีคนที่คิดถึงคุณมีคนที่อยากพูดคำว่ารักคุณมีคนที่อยากจับมือเคียงข้างอยากจับมือเคียงคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่าขอโอกาสการเริ่มต้นการแอบมองของเขาเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองเป็นฝ่ายเขาที่แอบส่องเป็นฝ่ายเขาที่รู้ทุกเรื่องราวของคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีความออร่าแห่งความสุขในตอนนี้มีคนที่โหยหามีคนที่ดำดิ่งมีคนที่นอนไม่ได้ก็ได้นะอาจที่มีพลังงานไพ่ The Hierophant มีพลังงานไพ่ Queen of Wands The Magician นะการที่เป็นครอบครัว10เหรียญอนาคตการเคยร่วมทำร่วมกันมานะอาจจะมีการที่คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่ มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคุณกับเขายังมีคำมั่นคำสัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่อธิษฐานที่เคยคุ้นเคยที่เคยร่วมสัญญาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ